ได้มาพบคนงาม ซื่อสาวแหล่ โอ้ สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ พบในงานผ้าป่า ป๊าด พี่น้อง โอ้ มันเคียหยังน้อนี่น้อ คืองามแท้ กินได้บ่หึ ส่ำมันคือผักตำนิลบ้านเฮาแท้พี่น้อง โอ้ เอา มีหมากพร้อม มีหมากพร้อม นี่ น่าสงสัยสงคุณ อันนี้มันจั่งใดนี่หึ สิแม่นหน่วยสุกมันซะได้บุพี่น้อง กินได้บ่น้อนี่เนาะ เอ๊ะ สงสัยสงขุ่นปนกันหลายอย่างแท้น้อ โอ้ อันนี้หมากดิบก็มี นี่หมากดิบก็มีพี่น้อง เป็นยอด เป็นยอดออกมา มันคือผักตำนิลก็บ่แม่น คือผักปังก็บ่แม่น แต่ว่ามีหน่วยเด้ หน่วยมันสิกินได้บ่น้อ สงสัยเด้นี่ เอ๊ะ เป็นหน่วยน้อยๆ บ้านพี่น้องเคยมีบ่ คันมันมีมันเอิ้นหมากอีหยังนี่ คันผู้ใดฮู้จักตอบเป็นวิทยาทานเด้อพี่น้องเด้อ กินได้บ่หือ คันกินได้รสชาติมันสิเป็นจั่งใดน้อ อันนี้หน่วยดิบมัน บ่มีหยังจักแนว เบิ่งใหม่กันนะ นี่ ลักษณะหน่วยมันน่ะ โอ้ บัดใดมันมีในแหน่อยู่ แต่ว่าในก็บ่ใหญ่ปานใด มันต้องไปเบิ่งหน่วยสีเหลืองๆ หน่วยสีเหลืองๆ นี่ เห็นอยู่เรื่อยเด้พี่น้อง เคียมันสิเป็นกลิ่นฉุนๆ จักหน่อย แต่ว่าลองดมเบิ่งกันนะ กลิ่นสีขิวๆ แต่ว่าในมันคือหมากกระทกโลกแท้ เอ๊ะ สงสัยเด้ เอิ้นหมากหยังนี่ แม่นเอิ้นหมากหยังพี่น้อง เคยเห็นบ่พี่น้อง อยู่ทางใดมีอีก นี่ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ นี่แม่นสมุนไพรครั้งสมัยโบราณเก่าเฮา คันแม่นพ่อใหญ่ อีแม่ใหญ่รุ่นหลังนี่มาเห็นนี่สิรู้จักว่าหมากหยัง เอ๊ะ มันก็เป็นเคียเนาะ เป็นเคียงามงาม แล้วเบิ่ง เกิดไปอ้อมเลย พี่น้องเอ้ย อยู่นำเคียงฮั้ว นี่หน่วยดิบ สิมันกำลังสิสุกซะได้บุนี่ กินได้บ่พี่น้อง มันเอิ้นหมากหยังเนี่ย ซอยตอบแหน่ กินนี่มันกินแบบใด หรือว่าหมากตายเบี้ยซะเด้เดี๋ยวเนี่ย